ช่วงเกร็ดสภา คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกจุดหนึ่งครับนั่นก็คือห้องแถลงข่าวฝั่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับวันนี้เราอยู่กับพี่ทั้งสองคนครับพี่จุ๋มและพี่ออมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตรงจุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรครับพี่จุ๋มครับ
จุดนี้เป็นห้องแถลงข่าวค่ะ
มีไว้ทำอะไรห้องแถลงข่าว
ห้องแถลงข่าวเนี่ยเราจะให้บริการท่านสมาชิกทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะมาใช้บริการซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
หรือว่ากิจกรรมของคณะกรรมาธิการต่างๆ ที่ท่านทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะคะก็จะมาสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องแถลงข่าวกันเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ไปกันครับ พี่จุ๋มครับพอเข้ามาด้านในตรงนี้เรียกว่าห้องแถลงข่าวห้องแถลงข่าวมีขั้นตอนในการเข้ามาใช้อย่างไรครับกับสมาชิกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของห้องแถลงข่าวนะคะก็จะมีให้ติดต่อในช่องทางต่างๆ
ครับ
เราจะมาที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ที่เราเจอกันตรงนั้นก็ได้นะคะติดต่อเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
ให้บริการอยู่ตลอด
ครับ
หรือว่าจะเป็นช่องทางทางโทรศัพท์โทรมาที่กลุ่มงานสื่อมวลชนสำนักประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
หรือว่าอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านสมาชิกเนี่ยเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการก็จะมีในไลน์กลุ่มนี้ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมาธิการต่างๆเนี่ยเป็นสมาชิกกลุ่มอยู่ท่านก็ประสานเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะประสานเราในไลน์กลุ่มแล้วเราก็มาจัดคิวก็วันนั้นวันนี้เนี่ยมีใครจองคิวยังไงบ้างอะค่ะ
ครับ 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 อ๋อแล้วเมื่อถึงเวลาท่านก็จะมาลงชื่อด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาตรงจุดจุดนี้ด้านหลังเราเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดจุดนี้คือจุดอะไรครับ
จุดนี้ก็คือเป็นจุดแถลงข่าวเป็นจุดที่ใช้แถลงข่าวเลยบางครั้งเนี่ยท่านมาท่านเดียวหรือว่าสองสามท่านก็เราก็จะจัดให้สวยงามอะค่ะถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะเราก็จะมีการเว้นระยะห่างกันเห็นที่เห็น
ครับ ครับ
mark มาที่จุดนี้ค่ะก็จะเพื่อให้ความสวยงามแล้วก็เป็นเรื่องของมาตรการโควิดด้วย
ครับผมแล้วทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนอยู่ตรงไหนครับพี่จุ๋มครับ
ค่ะ เรามีห้องทำงานของสื่อมวลชนนะคะอยู่ติดกันเลยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามีแถลงข่าวหรือว่ามีอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนร่วมทำข่าวซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะก็
ครับ
มากันพร้อมกันแล้วก็แถลงข่าวได้เลย
หลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จแล้วประชาชนเขาอยากจะทราบว่าสมาชิกแถลงข่าวเรื่องอะไรนี่ติดตามกันได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ในส่วนของสำนักงานเองนะคะของเราเนี่ยก็จะเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆซึ่งเราก็มีทั้งเว็บไซต์ของรัฐสภานะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
Facebook Fanpage ของสำนักประชาสัมพันธ์ชื่อสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
งานต่างๆงานแถลงต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เราเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำข่าวก็จะเผยแพร่ในช่องทางนี้ทุกทุกงานนะคะประชาชนก็สามารถจะจะติดตามสมาชิก
อืม
ในจังหวัดของท่านได้ในเรื่องของการทำงานเรื่องภารกิจต่างๆก็ติดตามในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ได้ค่ะ
ครับ ครับผมและนี่แหละฮะคือทั้งหมดของห้องแถลงข่าววันนี้ต้องขอบคุณพี่จุ๋มแล้วก็พี่ออมอย่างมากเลยนะฮะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของห้องแถลงข่าวขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
พี่น้องครับและนี่แหละครับคือห้องที่เรียกว่าห้องแถลงข่าวประจำรัฐสภาที่อยู่ฝั่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ